สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับของเดือนมีนาคมเราจะมาเริ่มต้นเดือนมีนาคมกันด้วย iPhone ที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งในตอนนี้นะครับซึ่งก็คือ iPhone 13 ตัวเครื่องเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับท่านใดที่อยากจะดูการแกะกล่องรีวิวก็สามารถย้อนกลับไปดูได้คลิปวันนี้ผมสรุปราคาล่าสุดมาให้นะครับเป็นราคาเดือนใหม่สำหรับเดือนมีนาคมนะครับมาดูกันว่า iPhone 13 ล่าสุดลดราคาเหลือเท่าไหร่แล้วก็พิเศษช่วงต้นเดือนแบบนี้เขาจะมีการจัดโปรโมชั่นลดราคา 33 นะครับก็จะมีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มเติมให้ด้วยบอกเลยว่าน่าสนใจอย่างแน่นอนสำหรับคนที่อยากจะซื้อ iPhone 13 ในช่วงเวลานี้เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 1 มีนาคมปี 2024 มีราคาจากหลายร้านนะครับมาให้ได้เลือกซื้อกันท่านดูกันไปเรื่อยๆชอบร้านไหนก็ค่อยสั่งซื้อเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันร้านนี้ขายโดยทาง Apple โดยตรงสำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์จากราคาปกติ 29,900 ราคาตอนนี้เหลือ 21,100 บาทนะครับแต่ว่าบางช่วงเวลาราคาก็จะลงไปเหลือ 19,000 ซึ่งในวันที่ 3 ถึงวันที่ 5 มีนาคมราคาน่าจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 18,000 ถึง 19,000 บาทประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช้ส่วนลดเพิ่มเติมได้ด้วยวิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อนะครับเราก็สามารถเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้เลยส่วนใครที่อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้ด้วยนะครับผ่อนสูงสุด 10 เดือนดอกเบี้ยไม่ต้องเสียง่ายๆถ้าท่านอยากจะผ่อนหรือว่าอยากจะได้ส่วนลดให้กดเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada นะครับลิงก์แรกกดเข้าไปได้เลยในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมด5สีนะครับความจุมี128 กิกะไบต์เท่านั้นสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับร้านแรกนะครับ iPhone 13 ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 นะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ราคาล่าสุดสำหรับวันนี้นะครับขายอยู่ที่ 20,500 บาทแต่ว่าโปร 33 นะครับราคาน่าจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 18,500 บาทประมาณนี้มีให้เลือก 3 สีนะครับเป็นสีน้ำเงินสีขาวแล้วก็สีดำสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ราคาล่าสุดวันนี้ขายอยู่ที่ 23,500 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นโปร 33 ราคาก็จะลดลงไปอีกเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับว่าร้านนี้ลดราคาเหลือประมาณเท่าไหร่อาจจะอยู่ที่ประมาณ 19,100 บาทหรือว่า 18,100 บาทก็เป็นได้นะครับสำหรับสีมีให้เลือกทั้งหมด 6 สีนะครับความจุมี 2 ความจุ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนกันได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับ iPhone 13 ราคาใหม่ในเดือนมีนาคมนะครับท่านชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ แต่ว่าวันนี้ถ้ากดเข้าไปที่ลิงก์แล้ว ราคายังไม่ลดเยอะนะครับสามารถกดเพิ่มไว้ในตะกร้าก่อนได้ แล้วรอดูราคาในวันที่ 3 นะครับว่าน่าสนใจไหมค่อยทำการสั่งซื้อ ไปดูกันต่อที่ราคาจากทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับเริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ iPhone 13 ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับราคาเริ่มต้นที่ 23,500 โปร 33 ก็น่าจะมีการลดราคาเพิ่มเติมให้ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้นะครับจัดส่งให้ฟรีสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปี ร้านที่ 2 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 นะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ราคาเริ่มต้นที่ 25,000 บาท แต่ว่าตอนนี้สินค้าหมดชั่วคราว แล้วก็สุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับร้านนี้ก็ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับราคาเริ่มต้นที่ 21,100 โปร 33 ราคาก็จะลงไปอีก ตอนนี้ร้านนี้สินค้าหมดชั่วคราวเช่นเดียวกันนะครับน่าจะมีการเติมสินค้าเข้ามาก่อนวันที่ 3 เดือน 3 ท่านชอบร้านไหนนะครับสำหรับ iPhone 13 จากแอป Shopee ก็สามารถกดที่ลิงก์เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับเป็นโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดสำหรับเดือนมีนาคมใครที่อยากจะซื้อพร้อมโปรนะครับเดี๋ยวมาดูราคาจากทั้ง 3 ค่ายมือถือว่าค่ายไหนที่ลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกกันก่อนนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H iPhone 13 สำหรับการซื้อพร้อมโปรนะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 11,200 บาท ถ้าเราสั่งซื้อออนไลน์นะครับมีส่วนลดเพิ่มให้อีก 1,000 ราคาก็จะเหลือ 10,200 บาทเท่านั้นแล้วก็จะมีส่วนลดอย่างอื่นเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับสำหรับสีมีให้เลือก 3 สีเป็นสีดำสีเขียวแล้วก็สีชมพู ความจุมี 128 กิกะไบต์ท่านไหนที่อยากจะได้ราคาถูกสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับเขาจัดส่ง iPhone 13 ให้เราถึงบ้านได้เลยส่วนรายละเอียดของโปรเน็ตรายเดือนนะครับมาเริ่มต้นดูกันที่แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True Move H จะได้ที่ราคา 12,200 บาทนะครับเมื่อท่านมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 ค่าเน็ตล่วงหน้าไม่ต้องจ่ายนะครับโปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 13,800 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ส่วนลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา 12,200 นะครับเมื่อท่านเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 แต่ว่าโปรนี้เราต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ 3,210 บาท โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 13,800 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 แล้วก็โปร 899 นะครับซื้อได้ที่ราคา 15,400 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาท ทุกโปรมีสัญญา 12 เดือนเหมือนกัน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 12,200 นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์ ซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา 11,200 นะครับเมื่อท่านย้ายค่ายมาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,210 บาท โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 12,800 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 14,400 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ส่วนราคาเครื่องเปล่าจากราคาปกติ 29,900 นะครับลดราคาล่าสุดเหลือ 20,100 บาทเท่านั้น นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ ใครที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ 2สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับ iPhone 13 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 12,300 บาท ราคานี้เป็นโปรสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ หรือว่าลูกค้า AIS ก็ซื้อได้ที่ราคานี้ ส่วนถ้าเราอยากจะได้ส่วนลดเพิ่ม ก็ให้ไปทำเรื่องย้ายค่ายนะครับลดให้อีก 1,000 ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ 11,300 บาท ความจุมีให้เลือกทั้งหมด 3 ความจุนะครับ สีมีให้เลือกทั้งหมด 6 สี วิธีการสั่งซื้อเราสามารถเข้าไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์ของ AIS ได้นะครับ หรือว่าถ้าเราอยากจะไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อก็ไปได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ ก็จะเป็นของค่าย dtac iPhone 13 ความจุ 128 GB โปรโมชั่นลดราคาพิเศษเดือนมีนาคมนะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 12,200 บาท อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มให้ทำเรื่องย้ายค่ายนะครับ ลดให้อีก 1,500 ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 10,800 บาทประมาณนี้ รายละเอียดของโปรมีให้เลือกทั้งหมด 4 แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 ซื้อเครื่องได้ราคา 12,200 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 นะครับ 1199 ซื้อได้ที่ราคา 13,800 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 บาท โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 14,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,800 แล้วก็โปร 599 ซื้อได้ที่ราคา 16,450 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ ส่วนคนที่อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้ ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนนะครับ ซึ่งสิทธิพิเศษนี้ก็จะมีให้เฉพาะลูกค้า dtac เท่านั้นสำหรับการผ่อนแบบใช้บัตรประชาชนนะครับ ดูต่อกันที่โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้า dtac นะครับนี่นะครับโปรพิเศษเฉพาะลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไป ซื้อ iPhone 13 เริ่มเพียง 6,400 บาทนะครับ พิเศษลูกค้า dtac Platinum Blue Member ลดเพิ่มให้อีก 1,000 บาทสำหรับราคา 6,400 ก็จะเป็น iPhone 13 mini นะครับความจุ 128 GB แต่ว่าถ้าเป็น iPhone 13 ธรรมดาตัวเครื่องสีชมพูนะครับความจุ 128 GB ซื้อได้ที่ราคา 11,900 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับ แล้วก็โปร 1099 ซื้อได้ที่ราคา 15,400 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 บาททั้ง 2 โปร แล้วก็มีสัญญา 12 เดือนนะครับ ใครที่เป็นลูกค้า dtac สามารถไปรับสิทธิพิเศษนี้ได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 ในช่วงต้นเดือนมีนาคมนะครับ วันนี้วันที่ 1 มีนาคม ใครที่อยากจะซื้อ iPhone 13 ก็สามารถนำข้อมูลของโปรโมชั่นไปเปรียบเทียบก่อนที่จะตัดสินใจซื้อได้นะครับ ถ้าอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่า แบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ ง่ายๆเลยกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ช่วงนี้ก็จะมีโปร 33 มีส่วนลดแจกเพิ่มเติมให้ด้วย ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ ส่วนคนที่อยากจะซื้อพร้อมโปรนะครับ เริ่มต้นที่ประมาณ 10,000 บาท ก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ไปหาซื้อกันได้ตามศูนย์มือถือ รายละเอียดของราคา แล้วก็โปรโมชั่นเป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ทีคลิปหน้า สวัสดีครับ